เราซื้อได้ทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันมายาว่าเทคนิคในการถูบำบัด หากคุณจะถูคุณจะเริ่มถูอย่างไร ได้ทำไว้ 5 EP EP ที่ 1 เกี่ยวกับเรื่องใบหน้านวดอย่างไร ถูอย่างไรให้หน้าเราเด้งหน้าเราใส EP ที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องสะโพกล้าวลงขา เราจะต้องถูส่วนไหนบ้าง EP ที่ 3 เกี่ยวกับในเรื่องของการปวดเข่าว่าคุณจะเริ่มถูอย่างไร EP ที่ 4 เกี่ยวกับเรื่องของน่องและรองช้ำ EP สุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องพุงหมาน้อยสำหรับคนที่มีพุงหนาๆใหญ่ๆ เราจะแปลงไขมันเป็นกล้ามเนื้อได้อย่างไร ทั้งหมดคือการแนะนำในการถูบำบัดว่าคุณจะเริ่มอย่างไร แต่โครงสร้างแต่ละคนแตกต่างกันไป หากคุณมีปัญหา หรือแม้แต่คุณยังไม่ได้เปิดใจในการที่จะสั่งซื้อ คุณเข้ามาฟังหมอกุ้งไลฟ์ในเวลา 7 นาฬิกาและ 19 นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แต่รอบวันอาทิตย์จะงดพักค่ำคุณยังไม่เข้าใจหรืออยากจะมีคำถาม เมื่อคุณดูคลิปแล้ว ให้คุณพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนั้น คุณหมอและเหล่าซือหรือแม้แต่ทีมงานจะเข้ามาตอบคำถามคุณ การสั่งซื้อของคุณจะได้รับการดูแลตลอดการใช้งานที่คุณมีปัญหาอยู่คำถามที่คุณพิมพ์ไว้ ยังจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ หากท่านที่ยังไม่ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการบำบัดกล้ามเนื้อ จะได้เข้าใจในสิ่งที่คุณถามและมีคำตอบจากคุณหมอหรือแม้แต่เหล่าซือเพียงแต่คุณเปิดใจที่จะดูแลตัวเอง ให้รู้เหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องบำบัดกล้ามเนื้อ อธิบายย่อๆเล็กๆนะคะว่า จุดที่เรามีปัญหา เพราะว่าการใช้งานที่เสื่อมสภาพตามอายุ น้ำมันมายา เป็นน้ำมันที่ลดปวดตึง ให้การผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ให้ความสดชื่น วิธีในการที่จะใช้การบำบัดนั้น ขอเพียงแต่คุณสงสัยและถามเข้ามา คุณจะได้คำตอบและนำไปทดลองดูกับตัวเอง จากการแนะนำเท่าที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่จะมี FC ที่เข้ามายืนยันว่าใช้ดี หลงรักในน้ำมันมายาด้วยซ้ำทั้งยังสามารถดูคลิป เพราะคลิปต่างๆ ตั้งแต่ทำมาหลายคลิปมาก ไปดูได้เลยค่ะ คุณกดฟังดูว่าอันไหนที่ตอบโจทย์ของคุณเพราะคุณเท่านั้นที่เปิดใจจนได้ผลลัพธ์นี้ ตอบปัญหาในเรื่องของสุขภาพล้วนแล้วแต่ไม่อยากทานยา ไม่อยากป่วย อยากจะอยู่กับลูกหลาน วันนี้ถ้าคุณยังมีคอนเซปต์นี้อยู่ มายาค่ะ ตอบโจทย์คุณได้ ลองดูนะคะ คลิปดีมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แชร์ต่อไปค่ะ